ครั้งที่แล้วผมมาทดสอบลงคลิปไปว่าลองใช้ไอ้ Vtube Studio แล้วมันกระตุกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมมาตั้งค่าใหม่แล้ว ตั้งค่าให้OBS มันมีขนาดหน้าจอที่เล็กลง แล้วก็มี frame rate ที่ต่ำลงนะครับ แล้วก็ปรับค่าการสตรีมมิ่งของ OBS ให้เป็นแค่แบบ 20 เฟรม per sec นะครับ ลดค่าทุกอย่างลงไปเกือบหมดเลย เพราะงั้นจะเห็นว่าภาพมันอาจจะไม่สวยนัก แต่ว่ามันสามารถจะเปิด Vtube Studio ไปพร้อมกับนำภาพจาก PS4 เข้ามาให้เครื่องประมวลผล แล้วก็สามารถสตรีมออกไปได้นะครับ ในหน้าจอเล็กๆที่ผมวางไว้ข้างๆ จะเป็นภาพถ่ายจากมือถือผมเองนะครับ ก็คือสภาพที่เรานั่งเล่นกันอยู่ตอนนี้ก็คือผมนี่นะครับ ผมใช้จอย PS4 เล่นอยู่แบบนี้โอ้ยอ้าว <laughs> พอปล่อยจอยก็เลยหล่นเลย ก็ไหนๆมาแล้วครับ จะลองเล่นดูอีกฉากหนึ่ง ถ้าเป็นฉากที่เน้นแสงสีเสียงเนี่ย ผมแนะนำฉากนี้มากกว่า เพราะว่าภาพมันจะค่อนข้างจะสวยกว่า นี่นะครับ มันเป็นฉากของด่านฮอลลีวูดของเกมนี้ครับ นี่นะครับจะเห็นว่าเราเปิด Vtube Studio ไปด้วยฝั่งหนึ่ง แล้วก็เปิด OBS ไปฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้ Fujitsu เนี่ยในการประมวลผลภาพออกมาปึ๊บก็ดูภาพในจอไปนะครับว่าได้ภาพแบบไหน มันจะได้ความละเอียดไม่มากครับ เรียกว่าปรับได้แค่ คือแค่นี้จริงๆอ่ะ ถ้าปรับมากกว่านี้นะครับ จะเริ่มต้นที่ Vtube Studio เนี่ย ไอตัวโมเดลของ Vtube เนี่ย มันจะค้างไปก่อนสักพักหนึ่ง แล้วก็สักพักไอ OBS ก็จะดับตามนะครับ อุ้ยเนี่ยครับ ผ่านด่านแล้ว ก็เป็นยังไงบ้างครับ ในภาพที่เห็น ก็อย่างที่เห็นก็คือเราใช้แค่ นี่นะครับ เป็น เราใช้แค่ Fujitsu ที่เป็นโน้ตบุ๊ก จิ๋วมือสองจากญี่ปุ่นนะครับ ซื้อมาถูกๆ แล้วก็ตรงนี้คือ โปรแกรม Vtube Studio นะครับ แล้วก็ภาพที่เห็นทางด้าน ตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นภาพจาก PS4 แล้วผมก็ขึ้นให้ดูด้วยว่า ตอนนี้ CPU ของเครื่องเนี่ยมันขึ้นมา 100% ตลอดเวลา แล้วก็อย่างที่เห็นครับแรมเครื่องนี้มีแรมแค่4 จิก แล้วด้วยการตั้งค่าที่ให้มันลงไปต่ำสุดเลยเนี่ย มันก็ใช้เมมแค่ 2.5 จิกนะครับ จาก4 จิก ก็ถือว่าเป็นการฝืนเครื่องแบบฝืนสุดๆเลยนะครับ แต่ก็ สามารถ ใช้งาน Vtube Studio พร้อมกับ ลงภาพจาก PS4 ได้ เพราะงั้นวันนี้เรามาพิสูจน์กันแล้วก็ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับ ทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอย้ำก่อนจบคลิปอีกทีนึงว่า มันต้องตั้งค่าแบบเยอะมากนะครับ แล้วก็ฝืนมากด้วย เพราะฉะนั้น ยังไงก็ แค่มาทดสอบให้ดูเฉยๆนะครับ ไม่ใช่ว่าจู่ๆคุณจะไปซื้อ ฟูจิสึรุ่นนี้มาแล้วก็มาลองทำแบบนี้แล้ว มันอาจจะประสบปัญหาไม่เรียกว่า ผมก็ติดขัดหลายอย่างเหมือนกันนะครับ กว่า จะมา ตั้งค่าให้เป็นแบบนี้ได้นะครับ เพราะงั้นน้องๆหนูๆที่ ยังไม่สันทัดเรื่องตั้งค่า OBS กับตั้งค่าคอมก็ เรียกว่าใช้คอมปกติของน้องใช้โน้ตบุ๊กเครื่องปกติของน้องทำดีกว่านะครับ น่าจะลื่นกว่านี้นะครับ ก็ ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ครับ